สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลสามและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะพบกับครูเบนอีกแล้ว วันนี้คุณครูเบนนะคะจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยค่ะ ในเรื่องของการสะกดคำนะคะที่ประสมสระอะและสระอาค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องนะคะที่ต่อยอดมาจากเรื่องที่แล้วค่ะ เรื่องที่แล้วในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูได้สอนเรื่องของพยัญชนะและสระค่ะ จะเชื่อมโยงมาถึงคลิปนี้ก็คือจะเป็นการสะกดคำที่ประสมด้วยสระอะและสระอาค่ะ ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เราต้องมารู้กันก่อนนะคะเด็กๆว่าสระเนี่ยมีการเขียนยังไงนะคะสระแรกนะคะคือสระอะนั่นเอง สระอะมีลักษณะการเขียนนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ในก้อนเมฆสีฟ้านะคะ คือรูปแบบการเขียนสระอะค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสระอาค่ะ สระอานะคะ จะมีรูปแบบการเขียนที่อยู่ในก้อนเมฆสีเขียวนั่นเองค่ะ จะมีลักษณะการเขียนที่เป็นโค้งด้านบนนะคะ และลากตรงลงมาด้านล่างค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูได้มีนำตัวอย่างคำที่ประสมสระอะค่ะ มาให้เด็กๆได้ลองอ่านกันนะคะ มาให้เด็กๆได้ลองดูลองได้ออกเสียงตามคุณครูนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆค่อยอ่านตามคุณครูนะ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เราไปลองฟังกันเลยค่ะ คำที่ประสมด้วยสระอะนะคะเด็กๆ กะ อ่านว่า กอ อะ กะ ขะ อ่านว่า คอ อะ ขะ นะ อ่านว่า นอ อะ นะ จะ อ่านว่า จอ อะ จะ ตะ อ่านว่า ตอ อะ ตะ ปะ อ่านว่า ปอ อะ ปะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การออกเสียงคำที่ประสมสระอะยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลย เดี๋ยวเด็กๆลองมาออกเสียงตามคุณครูนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหม ไปลองออกเสียงกันเลยค่ะเด็กๆ กะ อ่านว่า กอ อะ กะ เก่งมากค่ะเด็กๆ อ่านซ้ำอีกครั้งนะคะ กอ อะ กะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คะ อ่านว่า คอ อะ คะ เก่งมากเลยค่ะ อ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ คอ อะ คะ ไปคำต่อไปกันนะคะ นะ อ่านว่า นอ อะ นะ นอ อะ นะ เก่งมากเลยค่ะ จะ อ่านว่า จอ อะ จะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูเบนไปด้วยนะ จอ อะ จะ ตะ อ่านว่า ตอ อะ ตะ เก่งมากเลยค่ะ ตอ อะ ตะ คำสุดท้ายของสระอะแล้วนะคะ ปะ อ่านว่า ปอ อะ ปะ ซ้ำอีกครั้งนะคะเด็กๆ ปอ อะ ปะ เก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การออกเสียงคำที่ประสมด้วยสระอะ ไม่ยากเลยใช่ไหม เด็กๆใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยการฝึกอ่านซ้ำๆนะคะ ถ้าเกิดยังออกเสียงไม่ได้ก็ให้เปิดคลิปของคุณครูฟังไปด้วย แล้วก็ออกเสียงตามคุณครูไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นคำที่ประสมด้วยสระอาค่ะ คุณครูมีตัวอย่างคำมาให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆดูและฟังจากที่คุณครูออกเสียงก่อนนะคะ คำแรกค่ะ คำที่ประสมสระอานะคะ งา อ่านว่า งอ อา งา ตา อ่านว่า ตอ อา ตา นา อ่านว่า นอ อา นา คำต่อไปนะคะเด็กๆ มา อ่านว่า มอ อา มา ชา อ่านว่า ชอ อา ชา ขา อ่านว่า ขอ อา ขา เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตัวอย่างคำที่ประสมสระอา ยากกันไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูได้นำพยัญชนะตัวง่ายๆนะคะ ที่ออกเสียงง่าย แล้วก็สระเนี่ย คุณครูมีคำอ่านมาให้เด็กๆด้วยเห็นไหม จะไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ จะให้เด็กๆนะออกเสียงตามคุณครูทีละคำนะคะ งา อ่านว่า งอ อา งา เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ ตา อ่านว่า ตอ อา ตา เก่งมากเลยค่ะ ซ้ำอีกครั้งนะคะ ตอ อา ตา เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ นา อ่านว่า นอ อา นา อีกครั้งนะคะ นอ อา นา เก่งมากเลยค่ะ มา อ่านว่า มอ อา มา อ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ มอ อา มา คำต่อไปนะคะเด็กๆ ชา อ่านว่า ชอ อา ชา อ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ชอ อา ชา เก่งมากเลยค่ะ คำสุดท้ายแล้วค่ะ ขา อ่านว่า ขอ อา ขา อ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ขอ อา ขา เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตัวอย่างคำที่ประสมด้วยสระอะและสระอา การออกเสียงยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราฝึกบ่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆยังออกเสียงไม่ค่อยได้นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเปิดคลิปของคุณครูแล้วก็อ่านตามนะคะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยจำให้ได้ก่อนว่าตัวนี้มีเสียงสระออกเสียงแบบไหนนะคะเด็กๆ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดค่ะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ ทบทวนความรู้ค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยได้เรียนรู้กันมาแล้วเกี่ยวกับสระอะและสระอานะคะ ใบงานแรกนะคะ คือให้เด็กๆเนี่ยเขียนตามรอยประตามที่กำหนดค่ะ คุณครูมีทั้งสระอะให้นะคะ แล้วก็สระอาค่ะให้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยประค่ะ ส่วนใบงานที่สองนะคะ เห็นไหมเอ่ย เป็นพวงอะไรคะ พวงองุ่นนั่นเอง ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยประค่ะ ตามที่กำหนดให้ค่ะ และตกแต่งให้สวยงามนะคะ ซึ่งในผลขององุ่นนะเด็กๆ จะประกอบไปด้วยคำเนี่ยที่ผสมกับสระอะและก็สระอานะคะ ระหว่างที่เด็กๆเขียนไปด้วยเนี่ย เด็กๆอาจจะออกเสียงตามไปด้วยก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปการสอนตอนต่อไปนะคะ ซึ่งมาจะเชื่อมโยงกับคลิปการสอนของคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย